วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Tutulong ใช่ไหมมันชื่อ Tutulong
Tutulong
มันเป็นมังกรลูกครึ่งกระต่าย เราเลือกมันมาเพราะว่ามันน่ารักมากเลย เดี๋ยวให้ทุกคนดู ตัวมันจะประมาณนี้เลย
ถ้า Secret rare ก็ไม่รู้เป็นสีอะไร
เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เลยแต่มันเป็นมังกรนะ
นะ
มันจะมีเขาด้านหน้า เขาบอกว่ามันเป็นมังกรลูกครึ่งกระต่าย กล่องมาเยินนิดนึงนะ
หน้าเป็นเบน
เรามาแปะกล่องสุ่มกัน
แกะเลยนะ
อู้
ตัวจะได้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวไม่ดูการ์ดนะ เปิดออกมา ไม่ส่องไม่ส่องปุ๊บ จีได้ตัวสีม่วง
เฮ้ย
น่ารักมากเลยดูสิไหนป้าดูหน่อยสิ
อ๋อ มันจะมาอย่างนี้เราจะให้เรากลาง
โห ดูหน้าสิ ดูหางสิโอ้ยมันเป็นหางสามหางด้วย
จิ้งจอก
เจ๋ง แต่นี่เป็นจิ้ง มันไม่ใช่จิ้งจอก มันเป็นมังกรสามหาง เฮ้ยดูหน้าดีหน้าน่ารักมากเลย ขามันดัดได้ไหม
ขามันดัดไม่ได้
อ๋อเหรอ
หางก็ดัดไม่ได้มั้ง
เขามันเหมือนเขาลูซิเฟอร์อะลูก ใช่ไหม
ลูซิเฟอร์มีเขาเออใช่ใช่ใช่
ลูซิเฟอร์มีเขาตัวแดงๆ มันเป็นตุ๊กตานุ่มๆนะ ไม่มีส่วนไหนแข็งเลยเลยดัดได้เลย ที่ดูหูสิ โอ้ดูหูสิ มันมีหูสองชั้น
ฮะ
มันมีหูสองชั้นนี่ มีหูตรงนี้กับหูตรงนี้
นั่น
เห็นไหม
<laughs> มันมีสัตว์ในโลกที่มีหูสองชั้น
อ่ะเราดูการ์ดนะ การ์ดจะเป็นนี้ เราลองดูสิ มันเขียนว่า Tutulong นะ ตัวที่เราได้จะเป็นตัวสีขาว
Tutulong
เขาเป็นตัวเขาแกะลองเทียบกับตัวอื่นนะ ที่มันมีในนี้นะ
อยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวไหนตัวเขียวมันน่ารักจริง มีตัวเขามังกรด้วย ตัวสีชมพูก็มี มีเขาเห็ดด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe
Sunshiro Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้
ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บ